ในใจกลางกรุงลอนดอนอันพลุกพล่านมาวินทายาทเพียงคนเดียวของอาณาจักรธุรกิจ ที่มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ใช้ชีวิตอย่างหรูหราอย่างไม่มีปัญหาด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลารูปร่างที่เพรียวบางและก้าวย่างที่มั่นใจเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ชายในเมืองแต่ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามของเขามาวินโหยหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าความสัมพันธ์ตื้นๆที่สถานะของเขาสั่งไว้ แต่โชคชะตาหรือบางทีอาจเป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดก็มีแผนการของตัวเองสำหรับทายาทรุ่นเยาว์การหักมุมที่โหดร้ายทำให้บอดี้การ์ดที่เขาไว้ใจที่สุดของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งผลให้บริษัทรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการยกย่องต้องมอบหมายคนใหม่มาแทนอเล็กชายหนุ่มที่มีรูปร่างเล็กกระทัดรัดและมีบุคลิกที่น่ารักดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับผู้พิทักษ์ผู้อดทนที่มาวินคุ้นเคย มาวินหนุ่มหล่อมาดแมนทายาทเจ้าของธุรกิจใหญ่ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่เคยลำบากมีบอดี้การ์ดคอยดูแลความปลอดภัย อยู่เสมอวันหนึ่งบอดี้การ์ดคนสนิทของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องเข้ารักษาตัวเป็นเวลานานทางบริษัทจึงส่งอเล็กบอดี้การ์ดมือใหม่ มาทำหน้าที่แทนอเล็กหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักอ้อนแอ้นต่างจากบอดี้การ์ดคนเก่าอย่างสิ้นเชิงแต่เขามีความสามารถและความมุ่งมั่นไม่แพ้ใครในตอนแรกมาวินรู้สึกไม่ชอบอเล็กเพราะดูไม่น่าไว้ใจแต่หลังจากได้ใช้เวลาร่วมกันมาวินก็เริ่มรู้สึกดีกับอเล็กเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ๆอเล็ก บทสนทนาในห้องทำงานอเล็กมาหาหน่อยสิมาวินกล่าว ครับคุณชายมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับอเล็กถาม เปล่าแค่อยากคุยด้วยเฉยๆนั่งนี่สิมาวินตอบพร้อมกระดิกนิ้วเรียกอเล็กให้เข้ามาใกล้ๆอเล็กนั่งลงข้างๆมาวินว่ามาครับคุณชายมีอะไรให้ผมช่วยอเล็กถามมาวินอเล็กรู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไงกับอเล็กมาวินถามกลับอเล็กหน้าแดงเออผมไม่แน่ใจครับ ผมชอบอเล็กนะชอบมากเลยอเล็กน่ารักทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ๆอเล็กมาวินตอบอเล็กอึ้งไปชั่วครู่ขอบคุณนะครับคุณชายแต่ว่า ผมกับคุณชายมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมเป็นแค่บอดี้การ์ด ฐานะต่ำต้อยต่างจากคุณชายที่เป็นคุณชายผู้ร่ำรวยครอบครัวของคุณชายคงไม่ยอมรับผมหรอกอเล็กตอบด้วยเสียงอ่อยๆอเล็กคิดแบบนั้นทำไมครอบครัวผมเปิดกว้างนะไม่เคยดูถูกใครผมมั่นใจว่าถ้าครอบครัวผมรู้จักอเล็กพวกเขาจะต้องรักอเล็กเหมือนผมแน่นอน มาวินถามอเล็กด้วยท่าทีสงสัย จริงๆนะครับอเล็กถามเพื่อย้ำให้แน่ใจ จริงๆครับมาวินตอบด้วยเสียงที่หนักแน่น งั้นผมขอเวลาคิดดูก่อนนะครับอเล็กตอบไปแต่ในใจของเขาต้องมาวินแทบไม่ไหว ได้ครับ ผมรอเล็กอยู่เสมอ มาวินตอบ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มาวินรักอเล็กมากขึ้นทุกวันเขารู้สึกสบายใจ ที่ได้อยู่กับอเล็กอเล็กทำให้เขายิ้มได้เสมอจนทั้งคู่ตัดสินใจคบกันแบบลับๆมาเรื่อยๆวันหนึ่งมาวินตัดสินใจบอกความจริงกับครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับอเล็ก พ่อครับแม่ครับมีเรื่องสำคัญจะบอก มาวินบอกครอบครัว ว่ามาสิลูกมีอะไรให้พ่อกับแม่ช่วย คุณพ่อมาวินพาม เออจริงๆแล้ว ผมคบกับอเล็กอยู่ครับ มาวินบอก ตกใจอะไรนะ กับบอดี้การ์ดคนนั้นเหรอ คุณแม่มาวินกล่าว ครับ มาวินตอบกลับเสียงสั้นๆ ลูกคิดอะไรอยู่ ลูกเป็นคุณชายทายาทเจ้าของธุรกิจใหญ่ จะไปคบกับบอดี้การ์ดได้ยังไง คุณพ่อมาวินตอบ แต่ผมรักอเล็กนะครับรักมากเลย อเล็กเป็นคนดีทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลือกับอเล็ก มาวิน ย้ำด้วยเสียงหนักแน่น ลูกยังเด็กยังไม่รู้จักความรักหรอก ฟังแม่นะเลิกกับบอดี้การ์ดคนนั้นซะ คุณแม่มาวินพูดเสียงดัง ไม่ครับผมไม่เลิกผมจะคบกับอเล็กต่อไป มาวิน ตอบกลับ ถ้าลูกยังดื้อรั้นต่อไป พ่อกับแม่จะไม่ยอมรับลูกอีกต่อไป คุณพ่อมาวินตอบ จากนั้นมาวินจูงมือของอเล็กเข้ามาในห้องแล้วกล่าวว่า พ่อครับแม่ครับผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน แต่ความรักที่ผมมีต่ออเล็กมันจริงใจและสำคัญมาก ผมไม่สามารถเลิกกับอเล็กได้คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของเราเขาเข้าใจและรักฉัน เพื่อความสุขของฉันกรุณาให้ฉันได้เป็นตัวของฉันเอง ค่อยๆมองลูก ลูกเอาจริงหรือถ้าลูกรู้สึกแบบนั้นจริงๆพ่อแม่จะเข้าใจ แต่ลูกต้องพร้อมรับผลที่เกิดขึ้นด้วยนะ คุณพ่อมาวิน ตอน ลูกแม่ต้องการให้ลูกมีความสุขแต่ลูกต้องรับผิดชอบต่อคำตัดสินใจของลูกด้วยนะ คุณแม่มาวิน ตอบพร้อมโอบกอดลูกชายของเธอ ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่ผมจะพยายามรับผิดชอบตามที่พ่อแม่บอกและผมจะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจว่าความรักของเรามันจริงใจ มาวิน ร้องไห้และกอดพ่อกับแม่ของตัวเอง เราก็จะอยู่ข้างลูกเสมอไม่ว่าอะไรก็มีปัญหาหรือสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือลูกสามารถมาหาพ่อแม่ได้ทุกเมื่อฝากลูกชายเราด้วยนะอเล็ก คุณพ่อและคุณแม่มาวินกล่าว อเล็กหยักหน้าแล้วยิ้มให้ทั้งสองพร้อมกับปลอบมาวิน การสนทนาจบลงด้วยความเข้าใจและความรักที่แข็งแกร่ง ระหว่างมาวิน และครอบครัวของเขาการเปิดเผยความรักของเขาต่อกัน ได้ทำให้มาวินรับรู้ถึงความสำคัญของการเป็นตัวของตัวเอง และการรับผิดชอบต่อความสุขของตนเอง และคนที่เขารักต่อไปเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย และความต้องการรับรู้จากครอบครัวของเขาต่อความรักที่มีอยู่ แต่มาวินจะไม่เสียใจเลย เพราะเขารู้ว่าเขาไม่เดินทางคนเดียว และจะมีความรัก และสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากครอบครัวของเขาไปตลอดเส้นทาง